เอาล่ะ เอาล่ะทุกคน สวัสดีด้วยนะครับ เลยอย่าลืมติดตามหรือไม่ติดตามก็ได้เพราะผมมีคนติด เอาไม่ก็ไม่ต้องบอกหรอกเดี๋ยวทุกคนไม่ติดตามผมนะครับ ผมมาเล่นแบบนี้นะครับ แบบอะไรไม่รู้แต่มันกวนตีนผมนะครับไป มันเป็นแมปที่แบบว่า เด็ก เด็กไม่รู้ว่าเล่นยังไง แต่ส่วนผมไปฝึกมาแล้วนะครับ ทุกคน ผมไปฝึกมาแล้วผมพอเข้าใจแล้วนะทุกคน ผมพอเข้าใจแล้วว่ามันเล่นยังไง ถ้าใครที่เล่นไม่เป็นก็ดูจากคลิปนี้นะครับ ทุกคน ถ้าใครเล่นไม่เป็นดูคลิปนี้นะครับ ทุกคน มันเป็นแบบที่แบบว่าพาเราไปสู่แห่งซวย เออนั่นแหละแห่งซวย คนตายคือแบบเต็มเลยอะ แบบเนี้ยครับ มันเป็น ยี มันเป็นเชี่ย มันเป็น เผือกอะไรไม่รู้อะมันเป็น เผือกอะไรไม่รู้ค่ะครับ ตรงนั้นอะครับ มันเป็นเผือกอะไรไม่รู้อะ นี่มันเป็นเผือกอะไรไม่รู้ตรงนั้นนะครับ ทุกด่านอะผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ที่รู้ๆผมมาได้ไกลแต่ผมดันตก เออทำให้ผมแบบ แห่งซวยมาก ทุกคนก็จะเป็นแห่งซวยเหมือนผมไหม มันโหลดช้ามากเลยครับ เน็ตผมน่ะ มันมาแล้วแหละ แต่ผมกระโดดก่อน ถ้าไม่กระโดดผมก็ตกลงไปอยู่ดีอะครับ ต้องทำยังไงล่ะ ไม่รู้ตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ ผมมาอัดตอนนี้
อ๋อ
อะไรแม่ ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าใครโทรมา แม่ผมเอง นะครับ โอ้โห เมื่อกี้เกือบเสียงดังใส่แม่ละ เมื่อกี้เล่นเกมอยู่ โอ้โห เกือบตายแล้วกู โอ้ย ตรงนี้แหละทำให้หวาดเสียวว้ายติดติดโอ้โห my god ออกได้เฉย <laughs> ออกได้ กระโดด ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรอะ ว้ายโอ้โห มันเหลี่ยมนี่หว่า มันต้องกระโดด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  มันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะ ทุกคนดูนะวิธีการเล่นแบบนี้มันทำยังไงก็คือดูนี่นะ ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวสอนก่อนทุกคนต้อง กระโดดแบบนี้นะ เออ มันก็จะขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วสีแดงแล้วก็กระโดด นี้ซ้ำแบบนี้แหละ ใครอยากเล่นก็เดี๋ยว ได้หนึ่งนะทุกคนใครอยากเล่นก็นี่เลยเดี๋ยวผมโชว์ภาพมันให้ดู นี่นะครับแมตช์นี้ เป็นแมตช์ที่แบบว่าทุกคน ไม่รู้ ทุกคนน่าจะเห็นใช่ไหมยอดไลค์เห็นใช่ไหม ทุกคนเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมทุกคนอะ ทุกคนเห็นปะ เกีย มันเป็นแบบที่เล่นยากนะทุกคนแต่คนมันก็เล่นยากแหละแต่แค่เราต้องฝึกนะทุกคนฝึกมันก็จะผ่านจากด่านเปลือกนั้นได้แล้วอ่ะ ตกโอ้โหเดี๋ยวผมตัดไปที่ไอ้ตรงที่แบบว่าไม่ต้องตัดหรอกครับ อันนี้จะมาแบบ ไม่ได้สดนะครับมันเป็นคลิปที่แบบว่า ต้องอะไร เฮียขนมเฮียอะไรไม่รู้นะครับ คน แต่ผม แต่ไม่รู้นะครับ ออปปี้ใครๆก็ผ่านได้มั้งไม่รู้แหละแต่ผมผ่านไม่ได้ แน่นอนโอ้โห เกมที่เล่นยากที่สุดในปัญญาเรานะครับทุกคนจะตัดตอนที่โหลดเสร็จโอเคล่ะทุกคนเข้ามาได้แล้ว ช้ามากๆเลยอะคือแบบเข้าช้ามาก ไปดูที่อัน ว่าคำอธิบายนะทุกคน ว่ามันช้าหรือไม่ช้านะทุกคน แต่ผมบอกว่า ช้ามากนะ เพราะว่าแบบนี้ผมไม่เห็น ผมไม่เคยเล่นเลย เห็นแต่ใน YouTube เขาเล่นกันนะ เร็วจังวะ โอเคครับ ใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ ตอนที่ผมทำได้เลยแล้วกัน สรุปนะครับเกมนี้มันเล่นไม่ได้